ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ
ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si ของเราด้วยนะคะ ตอนที่ 17 เพื่อร่วมชั้น คราวนี้ฉินเฟิงมิได้ไปยังจุดรวมพลสู่ทุ่งล่าแต่เลือกเดินทางไปตามเส้นรอบเมืองอย่างไรก็ตามการโดยสารผ่านเส้นทางนี้ก็อันตรายไม่แตกต่างกัน ในรถส่วนใหญ่แล้วเป็นนักสู้แต่ก็มีหลายคนที่ดูผ่ายผอมคล้ายกับคนธรรมดาปะปนอยู่บ้างเหมือนกัน ตัวรถมุ่งไปตามทางทิศตะวันตกอย่างรวดเร็วไม่นานนักก็ออกจากพื้นที่ส่วนกลางถนนโดยรอบเริ่มแคบลงสภาพแวดล้อมเริ่มสกปรกและเลวร้าย แต่หลังจากผ่านไปสักพักสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดก็ถูกทิ้งไว้ในกำแพงเมืองเบื้องหลัง แน่นอนว่าแม้จะออกนอกกำแพงแล้วแต่ในพื้นที่ส่วนนี้ก็ยังคงปลอดภัยบริเวณโดยรอบปรากฏทุ่งรวงข้าวเหลืองอร่ามและในทุกๆ100 เมตรจะวางไว้ด้วยหอคอยรักษาการโดยบนหอจะมีปืนกลสีดำติดตั้งอยู่ เสียงประกาศในรถดังขึ้นอีกครั้ง ผู้โดยสารที่รักสถานีต่อไปที่กำลังจะถึงคือพื้นที่เพาะปลูกทางทิศตะวันตกของเมืองเฉิง สำหรับนักสู้ทุกท่านโปรดทราบว่าภายนอกพื้นที่เพาะปลูกท่านจะสามารถล่าและสังหารสัตว์ป่าที่เกิดการวิวัฒนาการจนผิดปกติได้ จากนั้นโปรดทำเครื่องหมายบนศพของพวกมัน หรือเก็บอวัยวะบางส่วนของมันเอาไว้เพื่อใช้แลกเหรียญเงินเป็นรางวัลเป้าหมายในการล่าสังหารจะมีดังต่อไปนี้หนูยักษ์ย้ายกินพืชตั๊กแตนเขียวงูชายแดน ในฤดูกาลพิเศษนี้หากท่านพบกองทัพหนูโปรดแจ้งเตือนกับทางการล่วงหน้าและหากมีส่วนร่วมในการต่อสู้ท่านจะได้รับเกียรติยศอันเลอค่านั่นคือสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนเครื่องจักรและยาเสริมแกร่งทุกชนิดได้ในราคากันเอง นักสู้ทุกคนในรถพอได้ฟังถึงสิทธิประโยชน์ก็เริ่มตื่นตัวทันที ไม่นานนักแนวป้องกันสุดท้ายก็ปรากฏสู่สายตา เวลานี้มันมิได้เป็นกำแพงอีกต่อไปหากแต่เป็นเพียงรั้วที่ถูกสร้างขึ้นมาจากไม้แต่ด้านนอกก็ยังวางไว้ด้วยกับดักจำนวนมากในทุกๆ100 เมตรยังคงวางหอคอยรักษาการเอาไว้และรถศึกที่แล่นตรวจตรา หลังจากทั้งหมดนี้นั่นเพราะพื้นที่เพาะปลูกมันมีขนาดใหญ่เกินไปและสถานที่อาจเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจสร้างรั้วไม้แทน เพื่อประหยัดงบให้มากขึ้นและสะดวกต่อการเคลื่อนย้าย รถเริ่มหยุดทุกคนทยอยกันลง ปัง เสียงปืนดังขึ้นในจุดที่ไม่ไกลออกไปพร้อมกับแว่วเสียงร้องรุนแรงตามมา บนหอคอยปรากฏเสียงโวยวายดังขึ้น บัดซบเจ้าพวกหนูแอบเข้ามาอีกแล้ว ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปทั้งข้าวทั้งพวกเราคงถูกมันกินจนหมดแน่ การยืนรักษาการบนหอคอยในความเป็นจริงแล้วช่างเป็นอะไรที่แสนจะน่าเบื่อ หากไม่มีเหตุการณ์อะไรทั้งวันก็จะมีแต่ความสงบอย่างไรก็ตามหากเกิดร่องรอยของอะไรที่น่าจะเป็นปัญหาแม้เพียงเล็กน้อยก็จะต้องจู่โจมสังหารเป้าหมายทันทีเพราะสัตว์ร้ายพวกนี้จะปรากฏขึ้นในเวลาใดก็ได้ ดังนั้นจึงต้องตื่นตัวตลอดเวลา เบื้องหน้ารั้วขนาดใหญ่ทหารในชุดเครื่องแบบสีเขียวเข้มเปิดประตูและปล่อยให้คนเหล่านี้ผ่านไป เฮ้เฮ้เด็กคนนั้นน่ะ เธอนั่นแหละมาที่นี่ทำไมกลับไปเดี๋ยวนี้ ทหารชี้ไปทางใครบางคนและตะโกนกล่าว ฉินเฟิงสะดุ้งแต่เมื่อเงยหน้ามองก็พบว่าทหารไม่ได้ชี้มาที่ตัวเองแต่เป็นวัยรุ่นสาวอีกคนหนึ่ง วัยรุ่นสาวคนนี้สูงกว่าฉินเฟิงเล็กน้อยกับประมาณโดยสายตาเธอน่าจะสูงราวๆ175 เซนติเมตร แต่รูปร่างค่อนข้างผ่ายผอมหน้าอกแบนราบราวกับพื้นสนามบินเห็นได้ชัดว่านอกจากส่วนสูงแล้วหลายๆส่วนยังไม่พัฒนาเต็มที่ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นเพราะวัยรุ่นสาวคนที่ว่าดันเป็นคนที่ฉินเฟิงรู้จัก เสี่ยวจิง ในหัวใจของฉินเฟิงย้อนนึกไปถึงในชีวิตก่อนหน้าว่านับจากนี้อีกไม่กี่ปีต่อมาเสี่ยวจิงจะกลายเป็นพันเอกในกองทัพแถมยังเคยออกไปช่วยเขาต่อสู้ภายนอกอีกด้วย ในช่วงเวลานั้นเสี่ยวจิงเป็นเจ้าหน้าที่คนดังมีศักดิ์ศรีและชื่อเสียงเป็นอย่างมาก น่ากลัวว่าคงไม่มีใครคาดคิดว่าอีกฝ่ายในปัจจุบันจะอยู่ในสภาพน่าหดหู่เช่นนี้ แล้วทำไมฉันต้องกลับไปด้วยฉันเองก็สามารถต่อสู้ได้ ฉันอยากจะไปล่าพวกสัตว์กลายพันธุ์เหมือนกันเสี่ยวจิงทนไม่ไหวต้องร่ำร้องออกมา แต่ในหัวใจเธอกระวนกระวายยิ่งนัก อย่างเธอน่าหรือจะไปสู้กลับไปทำอาหารหรือคอยเลี้ยงลูกเถอะทหารใส่ยะรอยยิ้มเย็น ในทุกๆวันผู้คนมากมายเลือกที่จะออกมาหาที่ตายด้วยเหตุผลต่างๆกันไป เพราะอย่างไรเสียในชุมชนนั้นมันเต็มไปด้วยเรื่องราวร้ายๆหากอยากเป็นอิสระจากชีวิตที่ยากเข็ญก็ต้องออกมาดิ้นรนสร้างความแข็งแกร่งให้ตนเอง แต่ก็ไม่ใช่เหตุที่คนธรรมดาจะออกไปข้างนอกได้ ยิ่งเป็นผู้หญิงที่เปรียบดั่งทรัพยากรล้ำค่าแล้วทหารย่อมไม่มีทางให้เสี่ยวจิงออกไปตายอย่างไร้ประโยชน์ ทำไมคุณถึงบอกว่าผู้หญิงต้องมีหน้าที่แค่เลี้ยงลูกกับทำอาหารทำไมกันเสี่ยวจิงคำรามโกรธเกรี้ยวในหัวใจฟุ้งไปด้วยความหดหู่ สีหน้าของทหารกลายเป็นเย็นชา ทำไมน่าหรือก็ลองดูตัวเธอเองสิสภาพแบบนี้จะออกไปสู้ได้ยังไงไหนล่ะชุดต่อสู้ของเธอไหนล่ะอาวุธไม่มีอะไรสักอย่างเลย เธอจะเก็บหินข้างทางขว้างใส่พวกสัตว์ร้ายจนมันตายหรือไงไม่ต้องเถียงแล้วกลับไปซะ เสี่ยวจิงถูกจี้ใจดำใบหน้าเริ่มแดงเดิมเธอเตรียมที่จะวิ่งฝ่าออกไปแต่เมื่อได้ยินเหตุผลที่อีกฝ่ายตอบกลับมาเสี่ยวจิงก็ถอยไปก้าวหนึ่งไม่สามารถโต้แย้งได้ อย่างไรก็ตามในหัวใจของเธอก็ตัดสินใจหนักแน่นว่าจะต้องแข็งแกร่งขึ้นให้จงได้ ขณะที่เธอกำลังจะยอมถอยกลับบ้านอีกเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น งั้นผมขออาสาพาเธอออกไปเอง เสี่ยวจิงตะลึงงันเธอหันขวับไปตามทิศทางเสียงเมื่อเห็นใบหน้าของฝ่ายตรงข้ามเธอก็อุทานอย่างไม่คาดฝัน ฉินเฟิงนั่นนายหรอ ฉินเฟิงพยักหน้าให้เสี่ยวจิงและหันไปพูดกับทหารว่าเธอคงจะมีปัญหาเลยไม่มีทางเลือกอื่น แต่ผมเป็นเพื่อนร่วมชั้นกับเธอ ดังนั้นผมจะพาเธอไปเอง ว่าจบฉินเฟิงก็ตบลงบนปืนพลังงานที่เอว มองไปยังปืนพลังงานและชุดต่อสู้ที่ทรงประสิทธิภาพของฉินเฟิงสีหน้าเย็นชาของทหารก็คลายลง งั้นก็ได้แต่อย่าลืมล่ะว่าต้องรอดชีวิตกลับมา ทหารยอมเปิดทางให้แต่แท้จริงแล้วเขาเข้าใจผิดไปอย่างหนึ่งนั่นคือคิดว่าฉินเฟิงคงสามารถปลุกพลังได้ตั้งนานแล้วหากเขารู้ว่าฉินเฟิงกับเสี่ยวจิงเพิ่งจะฉีดยากระตุ้นไปได้แค่ 7-8 วันเขาคงไม่ยอมปล่อยทั้งสองไป ฉินเฟิงพาเสี่ยวจิงออกจากประตู เดินผ่านท้องถนนที่เต็มไปด้วยกับมากมายกระจายอยู่รอบๆซึ่งตรงส่วนนี้มีอาจล่าสัตว์กลายพันธุ์ได้ ฉินเฟิงขอบคุณนะน้ำเสียงของเสี่ยวจิงฟุ้งไปด้วยความสำนึกคุณ ไม่เป็นไรหรอกน่ายังไงซะพวกเราก็เคยเป็นเพื่อนร่วมชั้นกันนี่คือประโยคที่เสี่ยวจิงเคยกล่าวกับฉินฟิงในชีวิตก่อนหน้าบางทีอาจเป็นเพราะในช่วงนั้นฉินเฟิงกำลังลำบากก็เป็นได้เขาเลยจดจำความเมตตานี้ไว้ในหัวใจ ในช่วงเวลาคับขันที่หัวใจเหี่ยวแห้งกลับปรากฏหยดน้ำใจมอบความชุ่มชื้นให้อย่างกระทันหัน ขอบคุณจริงๆ ไม่ทราบว่าหยาดน้ำดังกล่าวไปกระตุ้นให้เกิดความอบอุ่นขึ้นในหัวใจของเธอหรืออย่างไรดวงตาของเสี่ยวจิงเริ่มเอ่อนองไปด้วยน้ำตา ฉินเฟิงพอเห็นก็เงียบไป เขาเป็นชายที่ยอมหลั่งเลือดมิหลั่งน้ำตาเมื่อเจอเข้ากับการร่ำไห้ของหญิงสาวเจ้าตัวก็ไม่รู้จะปลอบโยนอย่างไรดี ยิ่งไปกว่านั้นเขายังไม่รู้เลยว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเสี่ยวจิงกันแน่ทำไมถึงคิดทำอะไรบ้าบิ่นแบบนี้ เพราะท้ายที่สุดแล้วตัวเธอในอนาคตล้วนเป็นที่อิจฉาในหมู่นักเรียนโรงเรียนมัธยม อะขอโทษที่ฉันลืมตัวไปเสี่ยวจิงรีบปาดน้ำตาและฝืนยิ้ม ไม่เป็นไรหรอกว่าแต่เธอมีปัญหาอะไรกันแน่ถึงได้มาทำแบบนี้ เสี่ยวจิงเงียบไปพักหนึ่งก่อนตัดสินใจสารภาพพ่อฉันต้องการให้ฉันแต่งงาน แต่งงานกับตาลุงอายุ40ปี ฉินเฟิงต้องเงียบไปอีกครั้งแม้เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นเป็นปกติกับผู้คนจำนวนมากแต่เขาก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับเสี่ยวจิง บางทีอาจเป็นเพราะฉินเฟิงเปิดบทสนทนาเสี่ยวจิงเลยไม่คิดข่มกลั้นเล่าต่อว่านายก็รู้ใช่ไหมว่าฉันมีน้องชายอีก2 คน และในปีหน้าน้องชายของฉันก็จะต้องได้รับการฉีดยากระตุ้นแล้ว พ่อ ของฉันเลยเตรียมจัดการหายาเสริมความแข็งแกร่งให้กับเขาไปขอยืมเงินกับคนอื่น 80,000 เหรียญโดยแลกกับตัวฉัน ฉันไม่คาดคิดเลยทั้งที่คนคนนั้นมีเมียอยู่แล้วไหนจะลูกชายอายุ12 ปีอีก แต่เขาก็ยังต้องการที่จะตกแต่งฉันเป็นเมียน้อย นี่มันไร้สาระจริงๆฉันเลยอ้อนวอนพ่อขอเวลาให้ตนเอง1 เดือนในระหว่างนั้นฉันอาจเก่งขึ้นและกลายเป็นผู้ใช้วรยุทธ์ก็ได้ แต่พ่อไม่ยอมรอหรือให้โอกาสฉันเลยแถมยังตอกย้ำว่าไม่สำคัญว่าฉันแข็งแกร่งขึ้นได้หรือไม่ แต่ขอแค่ฉันให้กำเนิดลูกหลานที่แข็งแกร่งได้ก็พอแล้ว เสี่ยวจิงยิ่งพูดก็ยิ่งโกรธ ฉินเฟิงถึงบางอ้อในที่สุด ว่าความจริงแล้วพ่อของเสี่ยวจิงไม่ได้กังวลเรื่องเสี่ยวจิงจะไม่สามารถกลายเป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณได้หรือไม่หากแต่กลัวว่าจะไม่สามารถหาเงินมาจ่ายได้ต่างหาก บ้านของเสี่ยวจิงน่ะยากจนพวกเขาอดมื้อกินมื้อและเพื่อให้น้องๆทั้งสองที่อายุน้อยกว่ามีอันจะกินเสี่ยวจิงก็เลยยอมอดจนผอมบางแบบนี้ คาดว่าพ่อของเสี่ยวจิงเองก็คงเห็นเธอเป็นสินค้าใช้แลกเงินอยู่แล้วเลยไม่คิดเสียเงินซื้อยาเสริมความแข็งแกร่งฟูมฟักเธอตั้งแต่แรก ดังนั้น ต่อให้เสี่ยวจิงสามารถกลายเป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณได้สำหรับเขามันก็ไร้ประโยชน์อยู่ดี ช่อง Ma Fang Si ตอนที่ 18 ย่างงูในทุ่งล่า วางใจเถิดเธอไม่ใช่สินค้าที่มีไว้ขายเพราะความสามารถของเธอมีค่ามากเกินไปฉินเฟิงกล่าวอย่างอ่อนโยนขอแค่เธอมีใจสู้ ก็สามารถหาเงินมาด้วยตัวเองได้ พ่อเธอต้องการเงินแค่ 80,000 เหรียญใช่ไหมเธอก็แค่หาก้อนนั้นมา แล้วไถ่ตัวเองก็เท่านั้น เสี่ยวจิงกัดฟันพยักหน้าเห็นด้วย ใช่แล้วฉันต้องหาเงินมาให้จงได้อย่างร้ายก็ตายแต่ถ้าฉันรอดชีวิตกลับไปได้ฉันก็จะเป็นอิสระ ทว่าความรู้สึกนี้ก็เกิดขึ้นเพียงไม่นานสุดท้ายเสี่ยวจิงก็ถอนหายใจออกมา การหาเงินมันใช่เรื่องง่ายดายซะที่ไหนกันเล่า เงินตั้ง 80,000 เหรียญนะต่อให้เธอไปขายบริการที่ย่านโคมแดงในชุมชนตลอดทั้งเดือนเธอยังหามาได้ไม่ครบเลย ไหนจะเรื่องรูปร่างหน้าตาของเธออีกแบบนี้ต่อให้ไปขายแล้วใครที่ไหนมันจะสนใจซื้อ อย่างไรก็ตามเมื่อดวงตาของเธอตกลงบนร่างของฉินเฟิงมันคล้ายบังเกิดความหวังขึ้นมาอย่างน่าฉงน แน่นอนว่าเธอไม่ได้คิดถึงเรื่องที่จะยืมเงินฉินเฟิง หากแต่สังเกตเห็นว่าฉินเฟิงดูสมบูรณ์ขึ้นต่างหาก ฉินเฟิงช่วงก่อนหน้านี้นายไปเจอวิธีทำเงินดีๆมาหรือเปล่าทำไมนายถึงดูอ้วนขึ้นกว่าเดิมมากเลย ฉันก็ทำในสิ่งที่เธอกำลังต้องการจะทำอยู่ในตอนนี้ไงฉินเฟิงตอบสำหรับเรื่องที่เสี่ยวจิงว่าเขาอ้วนขึ้นนั่นน่าจะหมายถึงบึกบึนซะมากกว่า นายหาเงินโดยการล่าอย่างนั้นหรอหรือว่านาย จะสามารถปลุกพลังพิเศษได้แล้ว เปล่าฉินเฟิงยังคงเลือกปฏิเสธ โหฉินเฟิงขนาดพลังพิเศษยังไม่ตื่นขึ้น แต่ก็ออกล่าหาเงินด้วยตัวเองได้แล้ว นายนี่มันน่าทึ่งจริงๆเสี่ยวจิงแสดงความนับถือชื่นชมบางทีนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมนายถึงได้อันดับต้นๆเสมอ รู้แล้ว ทั้งหมดนี้เป็นเพราะนายเข้าคลาสต่อสู้เป็นประจำใช่ไหมรู้งี้ในคลาสฉันน่าจะตั้งใจให้มากๆตั้งแต่แรก อย่างไรก็ตามคลาสต่อสู้น่ะมันเหนื่อยกินพละกำลังกายมากเกินไปเสี่ยวจิงที่มักจะอดมื้อกินมื้อเคยถึงขั้นเป็นลมระหว่างเรียนมาแล้วด้วยเหตุนี้เองหลังจากนั้นเธอก็เลยไม่ออกกำลังกายหนักๆอีก มันยังไม่สายเกินไปหรอกนะที่จะหันมาตั้งใจฝึกฝนในตอนนี้ ฉินเฟิงเองก็ไม่รู้หรอกว่าเสี่ยวจิงเคยผ่านอะไรมาบ้าง แต่ก่อนที่เขาจะกลับมาเกิดใหม่เธอเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก แอะแอะดูเหมือนว่าจะถูกขังไว้ในกระเป๋าสะพายนานเกิน เงินตั้ง 80,000 เหรียญนะต่อให้เธอไปขายบริการที่ย่านโคมแดงในชุมชนตลอดทั้งเดือนเธอยังหามาได้ไม่ครบเลย ไหนจะเรื่องรูปร่างหน้าตาของเธออีกแบบนี้ต่อให้ไปขายแล้วใครที่ไหนมันจะสนใจซื้อ อย่างไรก็ตามเมื่อดวงตาของเธอตกลงบนร่างของฉินเฟิงมันคล้ายบังเกิดความหวังขึ้นมาอย่างน่าฉงน แน่นอนว่าเธอไม่ได้คิดถึงเรื่องที่จะยืมเงินฉินเฟิงหากแต่สังเกตเห็นว่าฉินเฟิงดูสมบูรณ์ขึ้นต่างหาก ฉินเฟิงช่วงก่อนหน้านี้นายไปเจอวิธีทำเงินดีๆมาหรือเปล่าทำไมนายถึงดูอ้วนขึ้นกว่าเดิมมากเลย ฉันก็ทำในสิ่งที่เธอกำลังต้องการจะทำอยู่ในตอนนี้ไงฉินเฟิงตอบสำหรับเรื่องที่เสี่ยวจริงว่าเขาอ้วนขึ้นนั่นน่าจะหมายถึงบึกบึนซะมากกว่า นายหาเงินโดยการล่าอย่างนั้นหรอหรือว่านาย จะสามารถปลุกพลังพิเศษได้แล้ว เปล่าฉินเฟิงยังคงเลือกปฏิเสธ โหฉินเฟิงขนาดพลังพิเศษยังไม่ตื่นขึ้น แต่ก็ออกล่าหาเงินด้วยตัวเองได้แล้ว นายนี่มันน่าทึ่งจริงๆเสี่ยวจิงแสดงความนับถือชื่นชมบางทีนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมนายถึงได้อันดับต้นๆเสมอ รู้แล้ว ทั้งหมดนี้เป็นเพราะนายเข้าคลาสต่อสู้เป็นประจำใช่ไหมรู้งี้ในคลาส ฉันน่าจะตั้งใจให้มากๆตั้งแต่แรก อย่างไรก็ตามคลาสต่อสู้น่ะมันเหนื่อยกินพละกำลังกายมากเกินไปเสี่ยวจริงที่มักจะอดมื้อกินมื้อเคยถึงขั้นเป็นลมระหว่างเรียนมาแล้วด้วยเหตุนี้เองหลังจากนั้นเธอก็เลยไม่ออกกำลังกายหนักๆอีก มันยังไม่สายเกินไปหรอกนะที่จะหันมาตั้งใจฝึกฝนในตอนนี้ ฉินเฟิงเองก็ไม่รู้หรอกว่าเสี่ยวจริงเคยผ่านอะไรมาบ้าง แต่ก่อนที่เขาจะกลับมาเกิดใหม่เธอเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก แอะแอะดูเหมือนว่าจะถูกขังไว้ในกระเป๋าสะพายนานเกินไปเสี่ยวไปทนไม่ไหวต้องโผล่หัวออกมา สายตาของเสี่ยวจิงถูกดึงดูดโดยเสี่ยวไปทันที นั่นตัวอะไรกันมันน่ารักมากเลยเสี่ยวจิงอดไม่ได้อยากจะยื่นมือไปสัมผัสมัน แฮ่เสี่ยวไปแม้จะยังไม่เติบโตเต็มที่แต่ก็พอจะมีฟันขึ้นมาบ้างแล้ว มันแยกเขี้ยวแสดงออกถึงความเป็นปรปักษ์ต่อเสี่ยวจิงทันที ฉินเฟิงเองก็ประหลาดใจเล็กน้อยกับท่าทีของมัน เขาเอื้อมมือไปปลอบประโลมให้สงบลง ไม่เป็นไรหน้าเธอเป็นสหายของพวกเรา ดวงตาสีดำขลับของเสี่ยวไปจดจ้องเสี่ยวจิงดูคล้ายกับว่าจะไม่พอใจที่มีสหายอ่อนแอ อย่างไรก็ตามจู่ๆมันก็ละความสนใจจากเธออย่างรวดเร็ว แอะเสี่ยวไปเผยท่าทีระมัดระวังและมองไปยังทิศทางหนึ่ง ฉินเฟิงบังเกิดความตกใจเล็กน้อยเขาไม่เคยเห็นเสี่ยวไปแสดงท่าทีระแวดระวังแบบนี้มาก่อนเลย เสี่ยวไปโน้มตัวลงหลุดออกจากกระเป๋าสะพายและในพริบตาวูบบมันพลันเปลี่ยนเป็นกระแสแสงสีขาววาบหายไปชนิดที่ว่าคนธรรมดามิอาจมองตามได้ เสี่ยวไปฉินเฟิงเกิดความกังวลขึ้นทันทีเขาเอื้อมมือไปคว้าปืนพลังงานและไล่ตามไปยังทิศทางเดียวกันอย่างร้อนรน และค้นพบว่ามีงูชายแดนอยู่ที่นั่น ขนาดตัวของมันมีความหนาเท่ากับข้อมือความยาวมากกว่า3 เมตร ดังนั้นหากเทียบกับร่างเล็กๆของเสี่ยวไปมันสามารถฉกกินทั้งตัวได้เลยในครั้งเดียว วิสเมื่อพบเหยื่องูชายแดนก็เกรงลำตัวอ้าปากโฉบเข้าฉกเสี่ยวไปทันที ฉินเฟิงไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อยที่จะยกปืนพลังงานขึ้นเล็งและยิง วิ ปืนพลังงานระเบิดกระสุนแสงออกมาอย่างเงียบงันแทบจะในทันทีรังสีของมันก็เจาะทะลุเข้าหัวของงูชายแดน แต่ก่อนหน้านั้นเสี่ยวไปก็ได้หายวับไปจากสถานที่เดิมอย่างน่าฉงน นั่นมันเทเลตฉินเฟิงตะลึงเฝ้ามองฉากตรงหน้าอย่างทำอะไรไม่ถูกในช่วงเวลาที่เสี่ยวไปใช้พลังนี้ขนสีขาวพลันสาดแสงสีเงินออกมาเห็นได้ชัดว่านี่เป็นเอกลักษณ์ของรูนธาตุมิตร สำหรับช่องว่างมิติสิ่งมีชีวิตที่จะสามารถครอบครองมันได้คือสัตว์กลายพันธุ์เท่านั้นแม้มนุษย์จะสามารถปลุกพลังพิเศษให้ตื่นขึ้นมาได้แต่ไม่มีธาตุมิติรวมอยู่ด้วย ดังนั้นพลังนี้จึงมีค่าเป็นอย่างยิ่ง ไม่คาดคิดเลยว่าเสี่ยวไปจะสามารถปลุกพลังที่ว่าได้อย่างกระทันหัน แต่เมื่อย้อนนึกไปถึงเรื่องที่เสี่ยวไปปรากฏตัวขึ้นจากในช่องว่างมิติ เขาก็พอจะเดาได้ว่านี่น่าจะเป็นพลังที่เสี่ยวไปได้รับการถ่ายทอดมาจากแม่ของมัน แบบนี้ใช่ว่าเสี่ยวไปเป็นสัตว์กลายพันธุ์ธาตุมิติหรือไม่ เรื่องนี้ทำให้ฉินเฟิงรู้สึกตื่นเต้นจริงๆ แอ๊กเสี่ยวไปโผล่ออกมาจากช่องว่างมิติและเมื่อเห็นว่างูชายแดนตายแล้วมันก็เกิดความไม่พอใจขึ้นมาทันทีเจ้าตัวน้อยกระโดดไปรอบๆตัวงูเมื่อค้นพบว่าไม่มีสิ่งใดที่มันชมชอบจากตัวงูใหญ่หรือไม่ตัวงูก็ใหญ่เกินกว่าจะกินได้มันจึงละความสนใจไป มันอันตรายนะรู้ไหมฉินเฟิงตำหนิเล็กน้อยน้ำเสียงเชิงดุดวงตาของเสี่ยวไปเริ่มชื้นคล้ายบังเกิดหมอกหนามันก้มหัวลงสำนึกผิดทันใด เอาเถอะเถอะฉินเฟิงอดไม่ได้ต้องวางมือสัมผัสลงบนหัวของเสี่ยวไปจากนั้นก็หยิบมีดสั้นออกไปแล้วเริ่มชำแหละงู คราวนี้เขาเอาถุงบรรจุมาด้วยมากมายเจ้าตัวเริ่มจากการหักเขี้ยวพิษของมัน เก็บถุงน้ำดีงูและล้อหนังงูออกทั้งหมด นี่เธอกลัวงูหรอฉินเฟิงเอ่ยถาม เสี่ยวจิงในเวลานี้ขาสั่นผับๆทว่าเมื่อได้ยินคำกล่าวของฉินเฟิงเธอก็กัดฟันตอบกลับไปไม่ได้กลัวสักหน่อย ฉินเฟิงพยักหน้าหันกลับมาแล้วเริ่มลากร่างงูไปยังอีกทิศทางหนึ่ง เสี่ยวจิงตามติดเขาไปแต่ก็ยังไม่รู้ว่าฉินเฟิงคิดจะทำอะไร ฉินเฟิงหันร่างงูใช้แท่งเหล็กทิ่มลงไปในชิ้นเนื้อของมันเริ่มเติมถ่านและจุดไฟ ถ่านไฟปะทุขึ้นในฉับพลันฉินเฟิงหยิบเอากิ่งไม้ใส่ลงไปแล้ววางเนื้องูลงด้านข้าง ไม่นานนักกลิ่นหอมออกเนื้องูก็เริ่มโชยออกมา อึก เสี่ยวจิงกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากเธอเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าตัวเองยังไม่ได้กินอะไรเลยในเช้านี้ เอานี่ฉินเฟิงยื่นชิ้นเนื้องูให้เสี่ยวจิงจากนั้นก็เริ่มย่างชิ้นถัดไปเพราะอย่างไรเสียงูชายแดนก็ตัวใหญ่พอที่จะให้คนคนหนึ่งกินได้จนพุงกังอยู่แล้ว อาขอบคุณเสี่ยวจิงไม่คิดมากมารยาทรับเนื้อไปกินทันที กินเข้าไปเยอะๆมันจะช่วยเสริมสร้างร่างกายให้แก่เธอ ถ้าหากเธอต้องการต่อสู้จงอย่าลืมว่าพละกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญ อื้อเสี่ยวจิงตอบรับทั้งที่ยังเคี้ยวอยู่ เนื้องูชายแดนไม่เพียงอร่อย แต่มันยังช่วยเพิ่มความอบอุ่นในกระเพาะอาหารไม่ทราบเหมือนกันว่านี่เกิดจากผลกระทบทางจิตวิทยาจากคำพูดของฉินเฟิงหรือไม่เวลานี้เสี่ยวจิงรู้สึกได้ว่าร่างกายของเธอเริ่มเปี่ยมไปด้วยพละกำลังจริงๆเสี่ยวจิงยังอยู่ในช่วงเวลาปลุกพลังทว่าเนื่องจากต้องอดมื้อกินมื้อเธอเลยไม่มีแรงมากพอที่จะออกกำลังกายมาหลายวันแล้ว ดังนั้นเมื่อเนื้องูของฉินเฟิงเข้าสู่กระเพาะอาหารมันก็สลายตัวเป็นพลังงานทันทีเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายมันไปหลายวัน แอ๊กเสี่ยวไปร้องอีกครั้ง เธอช่วยลดเสียงกินเบาๆลงหน่อยฉินเฟิงยกหน้าไม้กับลูกศรขึ้น เสี่ยวจิงหันไปมองรอบๆแต่แล้วดวงตาของเธอก็ต้องเบิกกว้างเนื่องจากพบว่างูชายแดน3ตัวกำลังเลื้อยเวียนล้อมรอบเริ่มขยับตีวงเข้ามาหาทั้งสอง ใช่แล้วล่ะจงจดจำเอาไว้ให้ดีว่าถ้าเธออยู่คนเดียวลำพังจงอย่าย่างงูในทุ่งล่า ฉินเฟิงเตือนเสี่ยวจิงที่กำลังกลืนเนื้อของมันลงไปอีกครั้ง ทันใดนั้นเองเธอก็คล้ายจดจำได้ว่าในโรงเรียนมัธยมมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เธอเคยเรียนรู้เกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดในทุ่งล่า อาจารย์ได้บอกว่าแม้เนื้องูจะอร่อยแต่จงอย่าย่างมันไปในทุ่งล่าโดยเด็ดขาด เพราะกลิ่นหอมของมันจะแพร่กระจายไปไกลกว่า1 กิโลเมตรและจะดึงดูดงูทุกตัวมาตามกลิ่นนี้ แล้วในรัศมีรอบๆ1 กิโลเมตร มันมีงูมากมายขนาดไหนกัน เมื่อคิดถึงจุดนี้เสี่ยวจิงก็รู้สึกขนลุกเธอหันขวับไปมองอีกฝ่ายคล้ายกำลังดูคนบ้า แน่นอนว่าฉินเฟิงน่าไม่ได้บ้า เพราะที่นี่นะคือทุ่งล่าที่อยู่ใกล้กับพื้นที่เพาะปลูกสภาพแวดล้อมกว่าครึ่งจึงเป็นสถานที่ปลอดภัยหากต้องการล่าสัตว์ในบริเวณนี้การหาเหยื่อน่ายากเย็นยิ่งกว่าการต่อสู้ซะอีกในกรณีนี้มันจะไม่ดีกว่าหรือหากจะใช้วิธีที่ง่ายที่สุดเรียกพวกมันมาหาเองเลยโดยตรง ยิ่งไปกว่านั้นเขาก็กำลังต้องการที่จะทดสอบทักษะลับกลืนดาราอยู่พอดี ฝากทุกคนกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Ma Fang Si นะคะ